เอ๊ะเมื่อกี้เห็นในเฟรมพี่มุมขวาบนนี่พี่เป้อารักษ์ใช่ไหมฮะ
อืม ก็ลงนวมบอยเนี่ยแก๊งเขาเลยในเรื่องราวของแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆนานางานนี้หลายคนนะก็ดูอยู่แล้วว่าเป้เนี่ยเขาโสดมาสักพักหนึ่งแต่มีคนหนึ่งน่ะ
อ๋อ ใช่ อืม
แซะหยอกสะกิดจนหลุด
นักข่าวเหรอพี่
ข้างๆเขาเลยหุ้นส่วนก็นั่นแหละธามไทงานนี้ไปเจอเป้อารักษ์หัวใจคุณน่ะมันยังไงถามเลยเชิญค่ะ
<laughs> โอ้ ถามครับ
เวลามาประชุมอ่ะ คุณกลับก่อนอ่ะ เพราะคุณต้องไปหาใครหรือเปล่า
จริงครับ ไปขายของไปอยู่กับแฟนคลับ ผมต้องกลับไปทำงาน เพราะว่าเนี่ยต้องไปหาคนที่ตอนนี้ผมก็ทำอยู่หลายอย่างแล้วครับ งานมันยุ่งใช่ครับผมช่วงนี้
หัวใจยุ่งไหมเรื่องหัวใจยุ่งไหม
เรื่องหัวใจโอเคครับ เรื่องหัวใจโอเคครับ ก็มีแฟนมีแฟนแล้วครับ
หรือไม่
จริงจริง
จริงหรือไม่ที่อายุเราเริ่มเยอะขึ้นเราจะชอบคนเด็กลง
<laughs> ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับอายุครับ ไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่บอกอะไรทั้งนั้นเลยครับ
นอกวงการ
อยู่นอกวงการครับ การ
รู้ก็จ่ายมาสิ ผมไม่พูดอะไรแล้ว ถ้าไม่มีเงินน่ะนะ
ไม่เชิงครับผมผมไม่เคยหลบเลยครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติ แต่แค่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเป็นใครอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาตัวเขาเองก็ไม่อยากด้วยครับ ก็ดีครับ ไม่ได้คาดหวังเลยครับเรื่องความรักมันก็ไม่ได้คาดหวังครับ happy ก็ดีแล้วครับ
เรื่องความรักไม่คาดหวังมัน happy มันก็ดีอยู่แล้วครับนี่
นะแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้สื่อข่าวหน้าใหม่นะที่ชื่อว่าธามไทแผลงศิลป์แซะจนได้
ชอบ แซะจนได้คำตอบหลายคนก็อยากได้คำตอบงานนี้ เขาเรียกผู้นำหมู่บ้าน
เออใช่ใช่ใช่
เอ อ
happy ด้วยนะครับ
จ้า